ดราม่าดาราฮุบกิจการนะครับ ถูกกฎหมายแต่ไม่น่าจะถูกใจ ชาวบ้านเนาะในเรื่องของเหลี่ยมธุรกิจนะครับ น้องออมสุชาที่กูต้องยอมรับก่อนว่านะครับสารภาพซื่อๆ กูเอียงนิดๆเพราะว่ากูเคยร่วมงานกับน้องเขาเคยกำกับ ในหนังที่น้องเขาเป็นนางเอกนะแล้วก็เป็นงานกำกับที่ ดีที่สุดในชีวิต ของพี่กูด้วย เรื่องนั้น นะครับ ส่วนเรื่องนี้ ผู้จัดการส่วนตัวอดีตผู้จัดการส่วนตัวที่ถือหุ้นจาก 10% เหลือ 4% น่ะดันไปขายไอ้ 4% นี้ทำให้ทางฝั่งออมอ่ะมีหุ้นมากสุดมากกว่าพรีม ที่เป็นคน ผู้ร่วมก่อตั้งแต่ก่อนหน้านี้ พรีมทำแบรนด์ แบบนี้มาแบรนด์หนึ่งแล้วก็มาร่วมกัน3คน กับดาราแล้วก็อดีต ผู้จัดการดารา เพียงว่า ข้อมูลที่ ผู้จัดการดาราเขาอ้างว่า มันเป็นข้อมูลที่เธอไม่รู้ ทางออมเนี่ยบอกไม่หมด ในตอนที่มาขอซื้อ หุ้น บอกไม่หมด และเป็นข้อมูล เท็จหรือเปล่า ในเรื่องที่แบบ บริษัทมันไม่กำไรอ่ะมันออกแนวจะขาดทุนใช่ไหม พอเรารู้ว่าจะขาดทุน เราก็อยากจะได้เงินก้อนมาเก็บไว้ใช่ปะคุณก็ไปแก้ไขปัญหาธุรกิจ ของคุณไปก็เลยเทขายหุ้น 4% เป็นจำนวนเงิน หลักล้านจำนวนจำไม่ได้และมีการถ่ายคลิป ตัวอดีตผู้จัดการก็รู้ตัวกล้องมันตั้งให้เห็นเลยแหละว่าเป็นมุมสูงเห็นกองเงินเห็นอะไรแต่ไม่มีเรื่องของการเจรจาอย่างที่อดีตผู้จัดการดารา ได้เล่าไว้ คือทั้งหมดอะทั้งพิมพ์ทั้งสาผู้จัดการดาราอดีตผู้จัดการดาราเนี่ย ไม่มีเลยแต่ออมเนี่ยมีทุกอย่างเอกสารที่เซ็นแล้ว มีคลิป มีหลักฐานอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็พูดอย่างเดียวเล่ากันอย่างเดียว นะครับ ต้องรอครับเห็นว่าพรุ่งนี้วันที่19กันยาเนี่ย ออมสุชาจะมานั่งในโหน คนดูก็บอกว่าทำไมไม่มานั่งพร้อมกันไปเลย ก็แหม ชิงความได้เปรียบตั้งแต่ตอนทำธุรกิจและไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มจำนวนหุ้น หรือในการเก็บหลักฐานต่างๆนานาเอกสารคลิปนู่นนี่นั่นมีครบทุกอย่างสู้กันทางกฎหมายยังไงก็ได้เปรียบ คล้ายๆกับ แอปฟ้าเรื่องนี้คล้ายๆกับแอปฟ้าถ้าใครเคยรู้ประวัติของมาร์คซักเคอร์เบิร์ก กับ อาณาจักรของเขาอ่ะจริงๆแล้วเขาอ่ะไปเอาตังลงทุนอ่ะมาจากเพื่อนอ่ะแต่ตัวเองลงแรงอ่ะตัวเองมีความคิดตัวเองเขียนโค้ดเป็นอะไรเงี้ยเพื่อนก็เขียนเป็นแต่เพื่อนบ้านรวยมีตังสุดท้ายสำเร็จ ก็โดนอย่างเงี้ยแหละ หุ้นจากที่เคยถือไว้เหมือนเป็นหุ้นใหญ่สุดใช่ป่ะทำกัน2คนอ่ะเริ่มแรก กลายเป็นไม่มีส่วนร่วมเลยแต่อันนั้นฟ้องแล้วได้ เหมือนกับมาร์คซักเคอร์เบิร์กจ่ายให้ในจำนวนที่ ทำให้ โลกสงบสุข แล้วเราก็มีแอปฟ้าใช้ สร้างรายได้กันถึงทุกวันนี้อ่ะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับอย่าเพิ่งเลือกข้างรถทัวร์รอก่อนจอดรอก่อนสวัสดีครับ